เยลลี่ลูกตาในที่สุดก็หาเจอ อันนี้นะครับผมไปเจอใน Family Mart นะ อันนี้ราคา ยี่สิบ บาท แล้วก็อันนี้ราคา สี่สิบ บาท มีเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าให้ลองไปหาในเซเว่นดูนะ แต่ว่าผมอะไปหามาหลายที่แล้วไม่เคยเจอเลยนะ น่าจะหมดเร็ว แต่ตอนนี้เราเจอแล้ว แต่เจอใน Family Mart นะ ไม่ได้เจอในเซเว่นโอเค เรามาดูอันแรกก่อนละกัน อันนี้ก็เป็น trolli นะ ยี่สิบ บาทนะ เอาสีเขียวมาทุกคน ยังมีใครฮิตกินเยลลี่ลูกตาอยู่ไหม เพราะว่ามันก็นานมากแล้วเนาะ แต่ก็เออเจอแล้วก็ ต้องหยิบมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ เรามาลองกันเลย อืม กัดเปิด นี่ลูกตาสีเขียว เราจะลองกัดกินเลยเนาะ อืม เปรี้ยว นุ่มๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ มาดูนี่ดีกว่า อีกหนึ่งไฮไลท์ อันนี้ราคา สี่สิบ บาทนะ ก็เหมือนลูกละ ยี่สิบ บาทนะ แต่ว่าได้อันนี้มาด้วย เป็นนกฮูกมานะ จริงๆมันมีตัวสีเขียวๆด้วย คล้ายๆเหมือนจระเข้นะ แต่ว่าเลือกอันนี้มานะ เพราะว่าได้กินสองสี เออ เรามาแกะดูกันเลย ป๊อปอายเจลลี่นะครับ วุ้นเจลาตินสำเร็จรูปกลิ่นผลไม้ รวมสอดไส้น้ำเชื่อม อ่ะ แกะ แกะไม่สวยเลยนะฮะ แกะกล่องพังไปเรียบร้อย อ่ะ มันก็คืออันที่เป็นลูกตาเท่านั้นนะ นี่ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลือง เฮ้ย คลิปนี้เราได้กินสามสีเลยนะ รอดูสีเหลืองกัน <laughs> ตกใจนิดนึงตอนมันโป๊ะ นี่ สีเหลือง เปรี้ยวเหมือนกัน อืม สีแดง เอ๊ะ มันออกเป็นแบบชมพูอ่ะ ไม่ได้แดงแป๊ดนะ ออกชมพูชมพู น่าสตรอเบอรี่ <laughs> ใส่ ตาปลิ้น <laughs> โอ้ย เกือบหล่นนะ นี่ ได้มาแล้ว อุ้ยตาสีสวยอยู่นะอันนี้ อืม ไส้น่าจะเปรี้ยวเหมือนกันหมดเลย อันนี้เป็นลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ ยูนิคอร์น มาดูกัน จะแดม ข้างในเป็นยังไง โอ้ เป็นแบบนี้ ทุกคน เป็นลูกอม เป็นลูกอมรูปหัวใจแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ นี่ อันนี้เป็นยูนิคอร์น เป็นของแถมเหรอ ผมไม่รู้ว่ามันคือเอาไว้ทำอะไรอะ่ะ แต่ก็คือเป็นรูปยูนิคอร์นเลยเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย มีหลายอันเลยอะ่ะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์เหรอ ข้างในเป็นสติกเกอร์เหรอ
แกะได้
แกะยากจัง
มันมีร่องอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ทุกคนมันเป็นสติกเกอร์อย่างนี้ นี่นะ นี่ สติกเกอร์ติดได้ นี่นะ ผมจะลองติดตรงนี้ให้ดูนะ นี่ เออ มีหลายอันมาก อาจจะเอาไปติดตามไดอารี่อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นลูกอม เดี๋ยวลองชิมสักเม็ดหนึ่งนะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อาจจะเหมือนวิตามินซี เป็นออกผลไม้ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะ ลูกอมกับสติกเกอร์ ยี่สิบห้า บาท นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว